นี่คือที่ปฏิบัติธรรมฟรีที่มีเรื่องพระสูตรให้ทุกคนได้เรียนอย่างลึกซึ้งกับอาจารย์จันทร์เพ็ญ
สอนเสร็จแล้ว
แม่ก็รู้สึกว่าแม่ภูมิใจนะ อย่างน้อยแม่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ให้กำลังใจให้ทุกคนเดิน ให้ถึงเป้าหมายแม้ว่าเป้าหมายของทุกคนไม่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยการที่ได้เรียนรู้ธรรม ได้เข้าใจสติปัฏฐานสี่ ได้เข้าใจอริยมรรคในองค์แปด ว่ามันเป็นทางที่ควรเดิน มันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น
ท่านไม่ได้ทำแค่หัวใจของความเป็นครูบาอาจารย์ แต่ท่านทำด้วยหัวใจของความเป็นแม่
สิ่งที่ผ่านมาแล้วมันแก้อะไรไม่ได้
เราเป็นพี่น้องที่สูสีกันในเรื่องของศรัทธาท่านอ่านพระไตรปิฎกท่านจะขยายและเข้าใจได้ละเอียดลึกซึ้งแม่จะเด่นทางศรัทธาแต่แม่เพนเนี่ยท่านจะเด่นทางปัญญาจึงทำให้มันมีความ balance
ที่โพธิวันนาเนี่ยสอนเกี่ยวกับพระสูตรด้วย
ใช่ค่ะ พระสูตรก็คือข้อธรรมที่พระองค์เนี่ยตรัสบอกแสดงบัญญัติ
จะทำให้ชีวิตมนุษย์เนี่ยมันดีขึ้นยังไงครับ
มันดีขึ้นเพราะเรามีแผนที่ชัดเจนว่าโอ้สติปัฏฐานสี่เนี่ยสติคือระลึกรู้ตัวนะ มันเหมือนมันมีความรู้มากขึ้น มันทำให้เราใช้ชีวิตที่มันมีแบบแผนมากขึ้น
ดีกว่าการสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิเฉยๆไหมครับ
การสวดมนต์ การเดินจงกรม การนั่งสมาธิ มันเป็นอุปกรณ์ทำให้เห็นความสงบ ถ้ามันไม่สงบนะลูกนะ มันก็ไม่ได้เข้าใจเลยว่าอ๋อการเคลื่อนเป็นยังไง แล้วการที่พยายามจะตัดอกุศล แล้วกลับมาฐานของกาย สติอยู่กับฐานของกายอย่างเงี้ย ต้องอาศัยสมาธินะลูกนะ มันง่ายขึ้นนะลูก
เราจะไปถูกทาง
ใช่ มันตรงสั้นแล้วง่าย สามารถพิสูจน์ได้ด้วยการกระทำของตัวเองชาตินี้เลย
นิพพานได้เลย
ได้เลย ดับเย็นได้เลยลูก ดับอกุศลและเห็นความเย็นกายเย็นใจได้ในขณะที่ลงมือทำในชาตินี้ ทำเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้ลูก
สนใจปฏิบัติธรรมและเรียนรู้คำสอนของพระพุทธองค์อย่างลึกซึ้งกับอาจารย์จันทร์เพ็ญสมัครตามรายละเอียดที่ปรากฏหน้าจอนี้เลยนะครับ